เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือเปิดร้านอาหารต้องไปทำธุรกรรมขึ้นทะเบียนอะไรบ้าง วันนี้พี่แหมวมีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือคุณจะต้องไปจดทะเบียนการค้า เรื่องที่สองก็คือภาษีต่างๆ โดยทั่วไปอะค่ะ เราก็จะมีในเรื่องของภาษีป้ายเนาะถ้าคุณติดป้ายหน้าร้าน คุณก็อาจจะต้องเสียภาษีป้าย ซึ่งการคำนวณนะคะเขาก็จะมีหลักของการคำนวณ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะถูกหน่อย ถ้าเป็นภาษาไทยบวกภาษาอังกฤษก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าเป็นรูปภาพนะคะ ถ้ามีรูปภาพเมื่อไหร่อันนี้ก็อาจจะต้องเสียอัตราในเรทที่สูงขึ้นไปอีก ดังนั้นการที่เราจะทำป้ายมาติดหน้าร้านหรือเขียนชื่อร้านนะคะ ก็ให้คิดคำนวณให้ถ้วนถี่ก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้ชื่อเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษ หรือจะมีรูปภาพด้วยหรือไม่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยทั่วไปแล้วมันจะถูกกำหนดอยู่ในสัญญาเช่า คือกฎหมายอะค่ะจะระบุให้ผู้ให้เช่าหรือเจ้าของที่เป็นคนที่จะต้องชำระ แต่โดยส่วนใหญ่อะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลง ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะโยนภาระมาให้ผู้เช่าเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบ ดังนั้นการเปิดร้านอาหารเราก็อย่าลืมเอาค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะ เข้าไปบวกหรือเข้าไปคิดเป็นต้นทุนของเราด้วย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านอาหารนะคะ